ขั้นตอนของการตรวจเช็คว่าการขายสินค้าใน Shopee เมื่อสินค้าของเรานั้นขายได้แล้วนะคะ เราจะตรวจเช็คได้ยังไงนะคะ ว่าเราได้รับเงินจาก Shopee เท่าไหร่ และเรานะคะจะถูกหักไปเท่าไหร่ เราสามารถเช็คได้ด้วยวิธีนี้นะคะ โดยคลิปนี้นะคะ ดาจะเช็คด้วยมือถือนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เข้าไปที่แอป Shopee ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้กดตรงฉันมุมขวาด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นก็ให้กดตรงคำว่าร้านของฉันตรงมุมซ้ายด้านบนนี้นะคะ พอเข้าสู่ในส่วนของร้านค้าของเราแล้วนะคะ ให้กดตรงแถบด้านบนนี้นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้ ให้สังเกตตรงเส้นสีส้มนี้นะคะ และตัวอักษรสีส้มนี้นะคะ ถ้ามีอักษรสีส้มตรงคำใด แสดงว่าเราอยู่ในหน้าจอของส่วนนั้นนะคะ ฉะนั้นนะคะให้เรานะคะเลื่อนให้ตัวหนังสือสีส้มนะคะ ไปอยู่ตรงคำว่าสำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นรายการสินค้าที่มีการสั่งซื้อสำเร็จค่ะ ให้เรานะคะมาเลือกรายการที่เราต้องการตรวจเช็คนะคะ เช่นดานะคะ เลือกตรวจเช็คกับรายการสินค้ารายการนี้นะคะ ก็กดตรงรายการสินค้าค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้กดตรงรายละเอียดการชำระเงินค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ตรงช่องแรกนี้รายรับจากคำสั่งซื้อคือจำนวนเงินที่เราได้รับจริงค่ะ ตรงนี้จะเป็นราคาสินค้าของเรานะคะ ส่วนค่าจัดส่งถ้าเราเลือกให้ผู้ซื้อเป็นฝ่ายชำระนะคะ เราก็ไม่ถูกหักค่ะ แต่เราจะถูกหักก็คือค่าธรรมเนียมและค่าบริการ ซึ่งจะมีจำนวนรวมอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมและค่าบริการ ทาง Shopee จะแยกให้ดูว่าค่าบริการใดถูกหักจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่รวมทั้งหมดที่ถูกหักก็คือจำนวนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าสินค้านะคะ ลบกับค่าธรรมเนียมก็จะได้จำนวนเงินที่ผู้ขายได้รับจริงก็คือรายรับจากคำสั่งซื้อตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตรวจเช็คว่าการขายสินค้าแต่ละครั้งเราได้รับเงินเท่าไหร่ ถูกหักไปเท่าไหร่ต่อหนึ่งออเดอร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ